มาอีกแล้วนะครับ คลิปแกะของรีวิว รอบก่อนเนี่ยเป็นแป้นพิมพ์นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมาเป็นแผ่นรองเมาส์นะ ส่งมาจากร้านดีร้านเดิมนะครับ bigpenguin นี่ชอบเลยอย่างงี้ ลูกค้าชอบ แต่ไซส์อย่างเบิ้มนะครับ ผมแกะบนโต๊ะไม่ได้ดังนั้นผมก็เลยต้องเปลี่ยนตำแหน่งการแกะไปแกะบนพื้นเอา ตัวที่ผมได้นะครับ ขนาดมันอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ คูณ สี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรก็คือเป็นไซส์แผ่นรองเมาส์ gaming มาตรฐานทั่วไปนะ นั่นหมายความว่าก็อาจจะต้องใช้พื้นที่โต๊ะเยอะหน่อย ตัวที่ผมได้เอามาลองเนี่ยจะเป็นรุ่น ดี เค Ren Pad นะครับ ตัวที่ผมเลือกเนี่ยมันจะเป็นตัว speed นะ มาพร้อมกับลายนินจานะครับ แต่ถ้าคุณเลือกเป็น control หรือว่าเป็นแบบ balance เนี่ยลายที่ได้มันก็จะไม่เหมือนกันนะ นอกจากสีน้ำเงินยังมีสีดำให้เลือกด้วยนะ พื้นผิวข้างหลังนะครับเขาบอกว่าเป็นแบบโพลียูรีเทนซึ่งถ้าพูดตรงๆคือผมไม่ใช่สายลึกขนาดนั้นนะนะ แต่ที่แน่ๆคือมันยึดติดแน่นจริงๆ อันนี้ confirm อ๋อลืมบอกไปตัวแผ่นรองเมาส์มันเป็นแบบ uncoat ด้วยนะครับ มาอธิบายไปเยอะละถึงเวลาใช้จริงกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าเปลี่ยนอันเก่าออกแล้วก็อันใหม่ใส่เข้าไป คือจากที่เห็นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าไซส์มันค่อนข้างมาตรฐานนะ ดังนั้นถ้าคุณใช้ gaming mouse pad อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างจากเดิมมากนะครับ ผมลองใช้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันก็คือใช้หมดเลยนะ ตั้งแต่ทำงานทั่วไปเล่นเกม จากที่ลองใช้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าในงบราคาไม่เกิน หนึ่งพัน เนี่ยผมว่ามันก็ได้คุณภาพที่โคตรเวอร์เลยนะ ทั้งในเรื่องของการเก็บงานนะครับ เย็บขอบคุณภาพของลาย print texture ของตัวแผ่นรองเมาส์รวมไปถึงเรื่องขนาดเนี่ยผมว่ามันเทียบกับแผ่นรองเมาส์ราคาหลักพันบวกเลยนะ ใครชอบแผ่นรองเมาส์แนว speed นะครับที่มีความซิ่งซิ่งนิดนึงเนี่ยตัวนี้เหมาะเลย ใครสนใจนะครับก็ไปจัดได้นะที่ร้าน bigpenguin นะครับร้านอยู่ที่โครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรี สาขาใหม่เนี่ยอยู่ที่ Susco Square นะครับศรีนครินทร์สาม แต่ว่าถ้าใครอยากสะดวกก็ช็อปออนไลน์เอาก็ได้นะครับ มีเหมือนกัน เขาจะเริ่มนำเอา gaming gear มาขายแล้วด้วย นอกจากคีย์บอร์ดยังมีเมาส์ มีแผ่นรองเมาส์อะไรอย่างงี้ด้วยก็ไปลองดูกันได้นะครับ กับร้าน bigpenguin